เจริญพรท่าน สาธุชนพุทธบริษัท ทุกท่าน อาตมาภาพ พระอธิการไชยา ติกขวีโร ขอ อำนวยอวยพร ให้ทุกท่าน จงมีความสุขในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอเดชะพระไตรรัตน์เป็นฉัตรกั้น ให้ทุกท่านพินโยสโมสร นิราชทุกนิราชโรคสถาพร เกียรติกระจรเรืองยศหมดทุกคน แม้นทั้งหวังสิ่งใดในดวงจิต จงสำฤทธิ์ด้วยคุณบุญกุศล แม้นหมู่มารผ่านมาจราจน จงผ่านพ้นประสบสุขทุกท่านเทิน ในวาระดิถีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธ คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ จงปกปักรักษาทุกท่าน ให้มีอายุวรรณะสุขะภระ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ทุกท่านทุกคนขอเจริญพร